น้ำมันทางนี้ก็แล่นน้ำไปดึงออกขึ้นมา
เออ
น้ำมันเท่าไหลแบบ
สวัสดีครับพ่อครับผม
เออสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อตาดวงเฮงนี่นะ
เอออันว่าหันฝันจังไหนก่อพ่อคือว่านำตัวเดียวบ่กลับเลย
ฝันว่างู งูมันรถลูกไส้ไปเหยียบงูขาดเครื่อง
เออ
เหยียบยกข้าหู ดึงลงมามัน ขาดเครื่องนะ
เออ
โอ้ดึงงูออกมางูน่ะขาดเครื่องเลย
งูขาดเครื่อง
อืม
อื ม
มันมีเลขรถมันเก้าหา
เออ
โอเคนะ
อืม
ก็ไปเอาแต่เก้าหาตัวเดียวเลย
เออแต่เก้าหา
เอาไปเอาแต่เลขรถเลขงูบ่เอา
อ่า
อ
อืมื
ม
อืม
คุณแม่บัดซื้อจะแปดเจ็ดเจ็ดแปดเลย
อืม
บ่ได้แท้มันออกอยู่งูพี่
อ่า
พี่บอกงู
งูกับเก้างูกับเจ็ดเนาะ
แม่
อืม
แม่เครื่องเลยสิ
นั่น
เออแบ่งครึ่งเนี่ย โอ้เฮาก็ตีบ่ถือว่าเลขออกแล้วตีแม่นคือยังคนว่าน่ะ
นั่นเนี่ย เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ควายตัวเก่าบ้าน
ฮะ
อืมอืมอืม
เมื่อคืนนี่
ไปเลี้ยงควายเก่าควายตัวเก่า
เออได้ควายตัวเก่า
เขาเออกมาส่งบ่พ่อ นี่ไหน
ว่าเขาล่ามไว้ว่า โอ้ควายกูตัวนี้ว่าท่านตัวเก่านั่นว่าท่าน
เออ
โอ้เขาลามไปพ่อไปเห็น
เออไป น้ำจากไหลมันจะใส่บันไหลว่าท่านตาดตาดทางควายไป แล่นน้ำดึงเอาได้ขึ้นมา
อ๋อ
ควายเก่าเจ้าของผมนะ
เออตัว
ซึมขายไปแล้ว
ควาย แต่ซุ่มขายไป
เออ
อืม
ในฝันน่ะพ่อไปเห็นเขาเขาเอาไปแล้วหรือเขาหรือว่ายังเป็นของพ่ออยู่ในฝันน่ะ
มันยังเป็นของพ่ออยู่
อ
อืมื
ม
แต่ว่าน้ำมันคือทางมันหนีมัน
อืม
อืมอืม
มันก็ แล่นไป พอก็แล่นน้ำก้นมันไป
อืม
ครับ
ไปดึงเอาเชือกดึงขึ้นมาน้ำมันเท่าไหล
อยู่อยู่สังมักเลย
เออ น้ำก็บ่ไหลบัด
อัน
น้ำผ้าหนี
ควายตัวนั้นขายไปโดนแล้วบ่พ่อ
โดนแล้ว
ยังยังไปฝันเห็นมันอยู่
อืม ค่อย
ควายผู้บ่ควายแม่
ค่อยแม่
โอ้ควายแม่ลูก
แม่สุกแม่หมาโลดล่ะ
แม่สุกแม่มันน่ะ
เออ
อืม
มันก็
เออ
บัดนี้ดีขึ้นได้บ่พ่อ
ได้อยู่ ดึงแล้วก็อยู่รถกล้วยก็ได้
น้ำอะไรหนี
เออน้ำมันว่าไหลคือเก่าบ่
โอ้
ว่าตอนแรกน่ะน้ำผ้าอะไรนี้
เออตอนแรกน้ำไหลทางไป
โอ้
ทางกล้วย
เออ
โอ้ตอนแรกนี่ฝันเนี่ยพ่อเหลียวเห็นเหลียวเห็นในฝันน่ะคือว่าควายตัวนี้มันคือควายกูแท้ติ
เออ
ควายเก่ากูตัวนี้พ่อว่าติ
เออกล้วยเก่ากูต้นมาท่าน
อืม
ผมเล่าแล้วบรรณาประทังนี้
น้ำมันทางนี้ก็แล่นน้ำไปดึงออกขึ้นมา
เออ
อ๋อ
น้ำมันเท่าไหลบัด
อืม
อืม
กล้วยก็อยู่
อยู่ข้างล่างเลยจิ
เออ
อุ้ยในฝันเหล็กน้ำมาจะใส่ น้ำ
น้ำจักมาแต่ไสว่าซั่น
อืม
อืม
น้ำจะมาจะใส่คนนี้
เออ เออมาพัดเอากล้วย
น้ำจากมาจะใส่ไหล
อืม อืม
เออเออมากล้วยก็แล่นใส่น้ำบ่ ทางกันไป ไปน้ำคว้างงานลาดแล่นน้ำบดึงเสียกได้ขึ้นมา
แต่ว่ากล้วยนี่เป็นกล้วยตัวเก่าเจ้าของ
อืมก็เก่าเจ้าของ
อืม
บ่มันเด็กตัวเก่าของพ่อซื้องวดที่ผ่านมาบ่คือเลขตัวเก่ามันออก ซุ่มมันออกไปแล้ว
แล้ว แล้ววันวันหาเข้า
บ่แน่บ่นอนเด้
หาเข้านอกมันเนาะ
ครับผมพ่อซื้อหาหาเก้าบ่บ่กลับ
หา เข้าหา
เออเก้าหาบ่กลับ
เออ
ชื่ออะไรบ่กลับก็คืออะไร
เออบ่มันเลขตัวนั้นที่พ่อยังอยู่
จังหวะนั้น
คือบ่สั่นก็เลขตัวเก่าที่เก้าแปดมันออกไปนี่ แปดเจ็ดมันออกไปนี่
นี่แหละ ที่เรียกซุ่มเก่านี่ละซุ่มนี่ละ
นี่บ่รอดดีคิดไปใส่
ซุ่มซุ่มมันออกไปนี่บ่พ่อ
ซุ่มมันออกไปนี่ละ
เก้าหาก็บ่มักบ่พ่อ
มาแปดเก้า
อืม
เข้าหา
มาเก้าแปด
เออ
อืม มันจะเป็นเก้าแปดวะ
อืม เออ
เนาะ
เก้าแปดแล้วหบางมันเก้าแปดเก้า
มันนี้ไม่ใช่เป็นแปดเก้าแล้วไหมเนาะ
เออ โอ้เลขแปดเก้านี่มันบ่พอสิซื้อตัวนี้เห็นบ่
นี่แล้วก็
ไม่ใจอ่ะ
เออ
อืม
เขียนไว้
เออเขียนโอ้เขียนไว้แล้ว
ผมมาเขียนไว้แล้ว
เออ
ไอ้ยา
เขียนไว้
อ้าว
ว่าแม่นสิพากันเข้าไปในเมืองวันนี้เจ้
โอ้พ่อสีผ้ากับของในเมืองไงเมีย
ห้วยตัวเก่าพี่น้อง
อืม
ห้วยตัวเก่าแต่ว่าพ่อแล้วดึงมาเนี่ยมันอยู่สั่งมั่งเลยว่าซั่นแล้วว่า
อืม
เลขเก่าสิกลับขึ้นมาอีก
ตัวเก่ามันเลขเก่านี่แหละ
จะว่าเลขสูตรคุณแม่ผัดหมานสิเด้อพี่น้อง
นี่นะ อืมอืม
เดี๋ยวแต่ตัวเก่า
เลขรถออกที่มีรถตุ๊กใต้ข้างเก่าแล้วแปดเจ็ดเจ็ด
อืม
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 ออกอีก
ตอนนี้ละ
มันมันรถไงข้างเขา
ตัวไหนพอแปดเก้าของเก้าแปด
หนึ่งหกหกสี่
มันก็ดี
ก็บ่ไปทางไหน ถึงหัวมี
แต่เข้าหรือตัวเดียวกับพ่อเก้าห้า
ก็เล่นเก้าเก้าแปดนะบอก
เก้าแปดอืมตัวเก่าเลยล่ะเอา
เก้าเก้าแปด
ตัวเก้าห้าตัวเก่าแล้วไว้ทั้งนี้
เออเก้าหานั่น
เฮ้ย
เก้าห้าตัวแล้วเสียว่าหัน
อืมตัวซื้อลงมา
แล้วเสียแล้วเสียว่าแล้วมันขึ้นมาเฮ็ดจังไหน
ต้ม
เออ
แม่น
เก้าหาเก้าแปดนี่วะที่
อืม
แม่น
เลขตัวเก่าเนี่ย
อืม
เอากล้วยตัวเก่าแล้วเด้แล้วฟันเห็นกล้วยเก่าแล้วเนาะ
เอา
อืม
คุยตัวเก่าเลขตัวเก่าครับ เอฟ ซี ครับผม
คนรุ่นเวียนอยู่นี่แหละพี่น้อง มันนี้ไปใช่
อืม
อืม
ตัวงวดหวานว่าได้ดึงกล้วยน้ำถึงมาพัดกล้วยหนี
อืม
ดึงกล้วยเอาไว้
น้ำเป็นหนึ่งบ่พ่อ
เออเอ้าก็ลืมใช้น้ำนั่นดีกว่า
เนาะ
น้ำมันจะมันมาจะใส่อ๋อ
หนึ่งเก้าแปด
เออ
เออเอาสามตัวแล้ว
เออสามตัวรถหนึ่งเก้าแปดนะพ่อเนาะ
อืมอืม
น้ำจะมันมาจะใส่อยู่ใส่แล้ววะ มันจะเป็นหนึ่งเก้าแปดเออแม่น
มันมีน้ำเนาะ
นี่แหละมองมันสิแม่นสามตัวแตกแท้บัด
เออ
อืม
รอบก่อนได้เจ็ดเก้าโดยบังเอิญพี่น้อง เอฟ ซี เขา ซื้อเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้า
เออ
ซื้อเดี๋ยวบ่เคยจับจักเสียทั้งใจทั้งแม่ทั้งพ่อ
เอาช่วงต่องวดที่พ่อท่านได้ เอ่อตัดนะครับเพื่อ เอฟ ซี ครับผมอ่าเพราะว่า
ให้คุณตาเพิ่น
เอ่อ
ย้ำอีกทีนึงสักก่อน
เอ่อคอยมาย่ำอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าคุณตานี่ฝันแม่นเลยครับ เอฟ ซี ครับ อ่า
หาโชคหาหมานนำกัน
แล้วก็ซื้อเลขบอกกลับอีกต่างหาก
พี่น้องก็ต้องกลับไปนำแน่
ตามผมขั้นตัดขั้นไปตัดสองตัวก็ที่มีเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหันละครับ
เลขมันบ่หลายตัวเนาะ
เออเด็กก็หลายตัวขั้นบ่มักตัวเก่าเนาะ
อืม
ก็สิมีนั่นแหละแต่ว่า ให้ให้คุณตาฝันอีกทีหนึ่งก่อน ค่อยมาย้ำ
แม่นเลขเพิ่นก็มีเก้าห้า
ครับผม
เก้าแปด
อืม
แล้วก็หนึ่งเก้าแปด
เออ
เลขบ่หลายตัวดอกพี่น้อง
เบิ่งว่าซั่น
เออ หลายโพดติแม่
หลาย
เออ
อันนี้
ของเจ้าของหนังสือก็ยังโอ้ย
เออ
ของจะขอให้เอาย่ออยู่ดิ
เอาซื้อเลขเจ้าของแล้วแม่บ่ต้องซื้อดอกของผู้อื่น
เลขบ่หลายตัว
เออกลับน้ำแน่ล่ะแม่ซื้อกระได
อืม
อีพ่อก็ซื้อกลับน้ำแน่ล่ะ
เออ
เออ
บาลาบแล้วซั่นแล้วว่า
เออซื้อบ่กลับบ่ได้เด้
ลอตเตอรี่มีแต่เจ็ดแปดเจบัตรลูกสาวมีแปดเจ็ดได้สิบใบเจ
อืม
เออเอาได้ เอฟ ซี รูปบรรยากาศคุณตาดวงเฮง
ฝันเห็นควายตัวเก่าที่ขายไป เดี๋ยวปฏิว่าบ่ตะกล้วยกล้วยแต่ปฏิว่าเลยทั้งทั้งอีฝ่ายอีสานเพิ่นเอิ้นกล้วยเนาะครับเนาะ ฝันเห็นควายตัวเก่าที่ขายไปเอามาผูกเอาไว้ในกลางนาพอน้ำมาปุ๊บมันจะพัดควายไป ก็เลยไปดึงควายเอาไว้ครับทีอยู่อิ่งติ้งครับ
อยู่อีกจริงเลย
อยู่อิ่งติ้งเลยนะครับเนาะ
อืม
เป็นเลขตัวเก่าที่ซื้อไปคือเก้าห้าที่ที่งวดที่ผ่านมานะครับนะ
อืม
แล้วก็ตัวเก่าที่เหลืออยู่คือเก้าแปดกับแปดเจ็ด
อืม
ครับ เอฟ ซี ผมแต่ว่าคุณตาว่าคงเป็นเก้าแปดแน่ๆเลยนะครับ ก็เลยต้องมีเก้าแปด เก้าห้า
อืม
หนึ่งเก้าแปดครับ เอฟ ซี ครับผมครับคุณพ่อ
จ้า
ยกไข่เบิ่งแน่กว่านี่เนาะ
อืมจังเป็นจังพี่น้องรู้แล้วทางรอดเนี่ยทีนี้ไปใส่รอดแล้วว่ะหาเกาเกาหาแล้วมันสิกลับมาอีดีบ่พี่น้อง เพราะว่าเราวางหันแล้วฟันธงเลยนะ
เออซื้อบ่กลับคือเก้าหาเม็ดเดียวนี่แหละครับ เอฟ ซี ผมบ่ซื้อหลายตัวดอกมันเลขมันออกบ่บนกระลางขนาดนั้นนะว่าสันว่าครับ
มันนี้ไปใส่เนาะ
เออ
มันนี่นี่นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี แปดเก้าเก้าแปดแล้วก็หนึ่งเก้าแปด
ครับผม
รูปแบบทางคุณตาดวงเฮงวันนี้ห้าโชคห้าหมานน้ำกัน มันบ่พอ
อ่าอ่าหาโชคหาหมาน
เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อ่าโชคๆหมานๆครับ